ค่ะพี่น้องคะมือนี้ค่ะมาอัปเดตความเก่งความสามารถของสาวน้อยคนเก่งของของพวกเรานะคะ น้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะ ล่าสุดพี่น้องคะขึ้นเวทีระดับประเทศค่ะ ขึ้นโตเกียวมิวสิกค่ะ ประทะกับศิลปินเบอร์ใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยพี่น้องคะศิลปินมีแต่ top top ทั้งนั้นเลยนะคะ ใน อี พี ที่ห้าสิบของโตเกียวมิวสิกพี่น้องคะล่าสุดน้องอ๊ะอายสกุณาพรได้ไปเยือนเวทีใหญ่อลังการของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ รวมถึงศิลปินหลายหลายคนพี่น้องคะคือเยอะมากๆสำหรับ อี พี นี้เรียกได้ว่าเป็น อี พี พิเศษก็แล้วกันที่อ๊ะอายสกุณาพรได้ไปร่วมแจมกับพวกพี่ๆนะคะ แม่ๆป้าๆทั้งหลายพี่น้องคะงานนี้ทำเอา เอฟ ซี หลายๆคนถึงกับโอ้โหว้าวมากๆ เป็นศิลปินตัวน้อยคนเดียวที่ได้ไปร่วมกับอ่าโตเกียวมิวสิกในครั้งนี้นะคะพี่น้องยายสิทธิ์เบิงแล้วโอ้โหรู้สึกว่าเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรคือเป็นเด็กที่มีความฉลาด เป็นเด็กที่มีความสามารถ เป็นเด็กหน่อยที่ถือจับตามองมากๆพี่น้องค่ะสำหรับงานนี้ค่ะค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะคะได้แบบใหม่ไม่ซ้ำใครนะคะ อี พี ที่ห้าสิบในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้นะคะเป็นตอนหมอลำออมซ่อมเบลอนะคะค่ายโตเกียวมิวสิกขอนำเสนอรำเรื่องตอนไกรทองชาละวันนะคะอย่าลืมเข้าไปซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยนะคะกดบัตรได้แล้วตอนนี้ค่ะทางค่ายโตเกียวมิวสิกได้ออกมาบอกได้เลยว่า กดได้เลยบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเองโอ้โหถือว่าคุ้มจริงๆพี่น้องค่ะศิลปินเยอะมากอ่าในตรงนี้ที่ยายสิทธิ์เหลียวเห็นก็มีบุตรจักรพันธ์มีศิลปินแต่ละคนพี่น้องเห็นลูกสาวคนเก่งของเราไหมอ่ามาว่าสิเป็นน้องยูริหรือว่าบุตรจักรพันธ์บอสบิ๊กทุกคนครบเหมือนพี่น้อง นี่ความยิ่งใหญ่อลังการของอ๊ะอายสกุณาพรเฮาน่ะดีใจพี่น้องคะตื่นเต้นดีใจไปกับลูกสาวนะคะที่ได้ไปร่วมจอยกับหลายๆคนพี่น้องคะถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากสำหรับอ๊ะอายสกุณาพรทำเอาแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะเข้าไปคอมเมนต์แบบโอ้โหติดตามน้องอ๊ะอายจ้าเก่งมากเลยจ้ามันมันจ้าหลานสาวคนเก่งนะคะรอในกลุ่มแล้วจ้าง่าพี่น้องบอกเลยว่าลูกสาวของพ่อจ๋าไปมองใดคนตรึมมองหัน ขนาดตอนนี้น้องยังบ่ได้เต็มที่ไม่ว่าอ๊ะอายสกุณาพรคือเต็มที่ทุกอย่างพี่น้องคะเต็มที่ทุกกิจกรรมสำหรับอ๊ะอายสกุณาพรนะคะอ๊ะอายอยู่ไหนเราตามทุกที่ดูพี่น้องคะนี่คือความน่ารักของศิลปินคนที่รักอ๊ะอายสกุณาพรนะคะพี่น้องอ่าแม่รอยอีหลาในกลุ่มแล้วค่ะรอยอีหลาในกลุ่มแล้วค่ะอันนี้คือความน่ารักที่ เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์บอกให้ลูกสาวมีกำลังใจทำงานขึ้นอีกหลายอย่างทุกกิจกรรมของอ๊ะอายสกุณาพรคือเต็มที่ล่าสุดพี่น้องเห็นบ่เมื่อวานมื้อมื้อก่อนเนาะเมื่อแม่นเมื่อวานมื้อก่อนพี่น้องอ๊ะอายสกุณาพรได้ไปร่วมกับทางครูในโรงเรียนพี่น้องกับทีมทีมเพื่อนๆเพื่อนนั่นล่ะเตะบอลพี่น้องยายสิทธิ์ที่เอามาร่วมเว้าก็คือกิจกรรมของน้องคือเต็มที่ทุกกิจกรรมไงคะพี่น้องคะถึงแม้ว่าบอลทีมของอีหลาสิแพ้แต่อีหลาก็ชนะใจแฟนคลับ เอฟ ซี อันนี้คืออ๊ะอายสกุณาพรสาวน้อยคนเก่งสาวน้อยมากความสามารถของพวกเราตอนนี้ถือว่าเป็นศิลปินเด็กน้อยที่ถูกจับตามองที่สุดพี่น้องคะเป็นศิลปินเด็กน้อยที่หลายๆคนหลายๆหน่วยงานจับตามองเพราะว่าอ๊ะอายสกุณาพรได้ฝากความสามารถคือทุกสิ่งอย่างพี่น้องคะคนเฮาน่ะไม่ต้องพูดอะไรมากแฟนคลับ เอฟ ซี เพิ่นสิเบิ่งจากความน่ารักความพิเศษในตัวความสามารถของเฮาเองศิลปินทุกคนมีความหลากหลายมีความเป็นโตของเจ้าของเองมี เอฟ ซี เป็นของเจ้าของเองอยู่แล้วพี่น้องตรงนี้บ่ต้องห่วงแต่ยายสิทธิ์เชื่อมั่นว่าอ๊ะอายสกุณาพรเป็นเด็กที่มีเสน่ห์ไงพี่น้องเสน่ห์ของแต่ละคนน่ะมาไม่เหมือนกันและจริตของศิลปินแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันแต่ความหลากหลายของอ๊ะอายสกุณาพรเนี่ยคือจะมากหน่อยพี่น้องคะเป็นเด็กน้อยทำให้เฮาได้เห็นหลายบุคลิกหลายกิจกรรมของน้องภายในตัวของอ๊ะอายสกุณาพรคือเลิศทุกอย่างพี่น้องคะเป็นนักกีฬาก็ได้เป็นนักเรียนก็ได้เป็นหมอลำก็ได้เป็นแม่ค้าก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ในตัวของเด็กคนนี้คือหลากหลายแห่งภาคภูมิใจแทนย่าลำก่อนเลยอันดับแรกเป็นคนที่เลี้ยงหลานได้ดีมากรวมถึงพ่อนัทและก็คุณแม่ของเขาด้วยนะคะที่มีลูกอันเป็นที่รักของอ่ามวลชนให้วางสันพี่น้องคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นความดีของเพิ่นที่ได้มีลูกให้เฮาได้เชยชมพี่น้องคะแล้วอันดับต่อมาก็คือพ่อจ๋าของเรานี่แหละที่สำคัญสุดๆพ่อจ๋าย่านุเป็นคนที่เอามาประดิษฐ์ประดอยเอาเป็นคนที่เอามาฟูมฟักถ้าเป็นเปรียบเทียบใส่ไข่ก็คือเหมือนพ่อตั้งแต่เพิ่นบ่อไข่ออกมาก็เอามาฟูมฟักเอามาประคบประงมเอามาสอนเอามาแนะนำแนวทางเอามา อ่าชี้แนะให้เห็นช่องทางทำมาหากิน พี่น้องคะยายสิทธิ์ปลื้มถ้าเว้าถึงอ๊ะอายสกุณาพรแล้วยายสิทธิ์บ่ได้หมดมือ เพราะว่าเป็นเด็กน้อยที่ มีหยังในใจเฮานี่โดยที่บ่มีสคริปต์หยังเลยพี่น้องเว้าออกมาได้อย่างสบาย เพราะว่าอะไรเพราะว่าน้องเป็นเด็กที่หลากหลายจริงๆ แล้วอย่าลืมพี่น้องคะสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี ของโตเกียวมิวสิกด้วย แฟนคลับ เอฟ ซี ของอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ อย่าลืมอย่าพลาดพี่น้องคะในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมพี่น้องย้ำอีกรอบหนึ่ง สิบสาม กรกฎาคมห้ามพลาดนะคะโตเกียวมิวสิกค่ะได้มิวสิก อี พี ที่ ห้าสิบ นะคะ ได้เชิญศิลปินรับเชิญหลากหลาย แต่ที่สำคัญที่ยายสิทธิ์นำเสนอในวันนี้ก็คือได้มีสาวน้อยคนเก่งของเราไปร่วมจอยด้วยน้องอ๊ะอายสกุณาพร แล้วก็ค่ายใหญ่โตเกียวมิวสิกได้ เชิญอีหลาขึ้นไปและทำให้เกิดความภาคภูมิใจในตัวเฮาพี่น้องค่ะ ภูมิใจมากนะคะบอสบิ๊กไม่ต้องห่วง เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำระดับบอสบิ๊กพี่น้องพุ่นศิลปิน เต็มอาญะพี่น้องคะอย่าลืมไปสนับสนุนบัตรถูกมากบอกเลยว่าคุ้มจริงๆ บัตรราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะคะ ในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้ห้ามพลาดพี่น้องคะไปให้กำลังแรงใจบอสบิ๊กไปให้กำลังแรงใจศิลปินทุกคน รวมถึง ขวัญใจมหาชนของเราน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ ขอให้ อี พี นี้เฮงเฮงปังปังค่ะสำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ